หลังบุญปีไม่เล่าจบลงแห่งงานเล่าจำนวนหลายก็เริ่มพากันเดินทางกลับประเทศไทยเพื่อไปเหตุเวียกหาเงินส่งกำมะเลี่ยงขอบขวาวอยู่ในโซบปเล่าตามเดิมในวันที่18เมษายนปี2003สำนักข่าวไ f เฟรายงานว่าหลังจากแห่งงานเล่าเดินทางกลับประเทศในช่วงบุญปีไม่เล่าและเมื่อบุญปีไม่เล่าจบลงคนงานเล่าจำนวนหลายก็เริ่มพากันเดินทางกลับไปเหตุเวียกอยู่ในประเทศไทยตามเดิม คนงานลาาทานหนึ่งที่กำลังเดินทางการประเทศไทยในวันที่18เมยนปี2 0 0 3กาวว่าโตเขาเองพร้อมกับคนเลาาอีกประมาณ60กว่าคนกำลังจะเดินทางข้ามไปประเทศไทยโดยคนเลาาส่วนใหญ่ที่กำลังเดินทางข้ามไปประเทศไทยในมือนี้แม,ม้มมาจากบรรดาแขวงในภาคใ,ใต้ของสปปเลาวมืม้อนีอ้บ่ิ0คนไายแข้งอยู่ตอ้องตมผมก็ได้คนนะไ,ได้แข้งเลยติคดคักอยู่หลายคน เจ้าหน้นนไไทนาที่กวดข้นเขาเมืองของไทยทานหนึ่งยูธิดานสากลความิตรภาพเล้าไทยแห่งที่สองจังหวัดมุกดาหารเปิดเผยในวันเดียวกันว่าภายหลังสิ้นสุดวันภาคบุญปีไม่เล่าคนงานเล้าจำนวนหลายกำลังเดินทางกลับเข้ามาประเทศไทยเสิงขาดว่าคนงานเล้าจำนวนหลายยังจะเดินทางเข้าประเทศไทยไปยนืนฮอดไทยเดือนเมษานี้ เสื้อนพวบริการขับรถขนทรงเครื่องของให้กับคนเล้าทานหนึ่งอยู่ที่ด่านซองเมกจังหวัดอุบลราชธานีกองประเทศไทยกาวว่าปัจจุบันคนเล่าเริ่มทยอยเดินทางการประเทศไทยแล้วแรงงานก็นเริ่มทยอยกลับมาหลายแล้วตัวนี้เข้าไทยมันก็มาแบบเป็นหมู่คณะก็มีมาคนเดียวสองคนสามคนก็มี ปัจจุบันซอปอเล่ากำลังประเรินครับปัญหาเศรษฐกิจการเงินอย่างหนักเงินกี่บอนคาสินค้าราคาแพงขาแยแห้งต่ำเกรดห้คนเล่าหลายคนอยากเดินทางไปหาเวียงเขตอยู่ในประเทศไทยดังประษาส,สนเล่าอยู่แขวงข้ามวลทานหนึ่งเปิดเผยว่าปัจจุบันคนเล่าจำนวนหลายอยากเดินทางไปหาเงินอยู่ในประเทศไทย ส่วนตัวเองก็กำลังหางานอยู่ในประเทศไทยผ่านสื่อสังคมออนไลน์เึิงถ้าหากว่าได้งานอยู่ประเทศไทยแล้วตัวเองก็จะเดินทางเข้าประเทศไทยทันทีก็บบกี้เราเคยเห็ดลลแล้วยูไทยมาแล้วแต่ว่าปฏนกับมาเห็ดเล้อยูแล้ว,ลวเราไมอะไรมันได้ขนะาดเลยกับไปอีกนะทีนดุนแล้วไอ้ก้อนแล้วก้อนแล้วก็จะบล็อกอไ,ปไปเลยนะก็หางานอยู่เลยนะเขามันเหมาะว่าไปเลยนะ ท่านเปิดเผยอีกว่าก่อนการระบาดของเสื้ไวเวลัดโควิดสิตัวเองเคยเหตเวียกหาเงินอยู่ในห้านอาหารแห่งหนึ่งอยู่บางกอกได้ขายแห้ง300บาทต่อวันซึ่งเป็นคขายแห้งขันต่ำของประเทศไทยในเวลานั้นซึ่งตอนนี้ขายแห้งขันต่ำก็ได้ปรับขึ้นมาเป็น350บาทต่อวันแล้วต่อกับคนเล่าที่มักเดินทางไปหาเวียกเว็อยู่ในต่างประเทศ แทนพงไสสากอินทาลาดห้องรัฐมนตรีกระทรวงแฮงงานและสวัสดิการสังคมของสองปปเล่าเคยกล่าวยอมหับว,ว่า อยู่ในซพอพอเล่ายังบมีตำแหน่งงานหลายทอดีควรและคาแห้งขันต่ำอยู่ในซพอพอเล่าก็ยังต่ำเกินไปเมื่อเทียบกับ่ายแห้งขันต่ำในประเทศอื่นๆยังได้กระตมกระทรวงแร้งงานและสวัสดิการสังคมของซพอพอเล่าก็อยากเห็นคนงานเล่าหาเวียงเขตุงานทำอยู่ภายในประเทศก่อนแต่ถ้าหากว่าอยากจะเดินทางไปหาเวียงเหตุอยู่ในต่างประเทศก็ขอให้บรรดาแห้งงานดำเนินการตามขั้นตอนไปให้ถูกต้องตามระเบียบกฎหมาย